I gave you my heart.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะ ไป เอ้ยพูด มาลืนนะคะ เราจะไปธนาศึกษานะคะทุกคน เราก็จะเตรียมตัวไป นะคะ คือกระเป๋าใหญ่มากทุกคน จริงๆมันก็เล็กนะคะ แต่ทุกคนแต่มันกว้างเฉยๆ นี่นะคะ หนึ่ง มีสบู่นะคะ เดี๋ยวแปรงสีฟันยาสีฟันจะตามมาทีหลังหนู ต่อไป อันนี้ก็คือจะเก็บของไป101ด้วย แล้วก็ไป ค่ายด้วย นะคะ รอดูนะ มี ผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็เสื้อแขนยาว แล้วก็ กางเกงขายาวนะคะ แล้วก็เสื้อซับใน แล้วก็กางเกงใน แล้วก็ชุดต่างๆนานานะ เอาไปแค่นี้พอ เดี๋ยวกลับมาบ้านอีกทีก็เอาของมาใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะมีถุงพลาสติกด้วยใหญ่ๆนะคะ เผื่อแบบมันเปียกเนาะ เสื้อมันเปียกไปเข้าค่ายมันก็ต้องเปียกอยู่แล้วล่ะ ใหญ่เท่านี้ ด้วยถ้าเกิดเราจะเอาอะไรไปใส่อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ใช่วันนี้แน่นอน วันนี้เอาไปแค่คร่าวๆ พอ ลากกระเป๋าลากมองไม่เห็นหรอกทุกคนมันใจอยู่ เนี่ยทุกคน เท่านี้ทุกคน เท่านี้ก็เล็กอยู่นะ แต่ก็ใหญ่ มันกว้าง ใช้คำว่ากว้างดีกว่านะ เรียบร้อย เอาไปเก็บที่ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ต่อ ไปดูวันหน้านั่นแหละ น่าจะเป็นวันหน้านะคะ ทุกคนที่เราจะ ไป อีก เก็บของอีก โอเค ไปดูวันหน้านะคะ วันอื่น ค่อนข้างดีนะคะ ทุกคน รับน้ำหนักได้เยอะมากทุกคน นี่นั่งให้ดู มันเป็นตัวซิลิโคนด้วยนะทุกคน มันมาใหม่ไง มันกรอบ มันยังนุ่มอยู่นะคะทุกคน นี่ ของยังใหม่เลย ทุกคน โอ้ เอา นะคะ อ้วน เขาเรียกว่าอ้วนนะคะทุกคน เดี๋ยว เก็บไว้นี่ ก็คือจริงๆอะมันขนาดเท่านี้มันก็คือว่า โอเคแต่แค่มันอ้วนไปนะคะอ้วนไปก็ดีอะเก็บของได้เยอะ เดี๋ยวให้ดูอันเก่าคือสภาพคือเละมากใช้มาแบบ10 กว่าปีแล้วอะก็คือแบบไม่เคยซื้อใหม่เลยนอกจากอันนี้ก็คือซื้อใหม่ เราจะเอามาเปรียบเทียบถ้าเกิดหยิบได้ ทุกคนมันก็ใหญ่เท่าๆกันเลยว่ะ จริงไหมทุกคนทุกคนว่าใหญ่เท่าๆกันไหม เนี่ยก็คือเท่าๆกันเลยแต่แค่ตัวเนี้ยจะมีความอ้วนและจุได้เยอะกว่า คนค่ะทุกคนก็คือ เราได้เตรียมกระเป๋าใช่ไหมคะแต่เราลืมมีอย่างหนึ่งนั่นก็คือแมสนะคะเราต้องเตรียมแมสไปช่วงนี้นะคะที่ราชบุรีของเราที่เราจะไปเข้าค่ายเนี่ยก็คือมีคนติดโควิดเว้ยทุกคนแล้วเราอะต้องเดินที่เอาติดต่อที่จะเอาเป็นกล่องมาเพราะว่าเราต้องไป ร้อยเอ็ดด้วย อย่างที่เราพูดนะว่าเราอะจะถ่ายคลิปให้ดูว่าเราไปเที่ยวไหนบ้างแวะอะไรบ้างที่ไหนอย่างไร อ้าวในเขาบอกว่าสีขาวไงแม่มันไม่สีฟ้า ก็ใช่ไงหนูอะบอกเขาว่าหนูอยากได้สีฟ้ามีไหม เขาก็บอกว่าเนี่ยมันคือสีขาว บอกว่าเอามาก็ได้ที่ไหนได้มันเป็นสีฟ้า สีสวยซะด้วย นี่แหละสวย สีขาวมันเหมือนจะคนจะไปงานศพ เนี่ย ทุกคนเราก็จะหยิบแมสมาอันนึงนะคะมาใส่พรุ่งนี้วันเดียวพอ ก็จะ ดีกว่าไปซื้อเป็นชิ้นอีก แพง เนาะ อยากเรียกเธอว่ารัก Friend รหัส ไม่ให้ดูนะคะทุกคนว่ารหัสอะไร โอ้แสงไม่ค่อยมีเลยทุกคนก็อยู่ไปมืดๆแล้วกันเนาะ แม่เนี่ยมันง่ายมากเลยอะ แม่หนูลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง หมวกค่ะ เจลล้างมือก็ต้องมี โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู วันอื่นนะคะ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะว่าแอมเนี่ยจะเอาอะไรใส่ลงไปอีกนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องมีของทุกอย่างลงไปในนั้น โอเคค่ะทุกคนก็คือจัดของอ่ะก็คือวันนี้เป็นวันที่3ที่เราจัดแล้วนะทุกคนก็คือไม่มีอะไรมากแล้วก็ใส่ไปเพิ่มอ่ะใส่ไปเพิ่มก็มีแค่ ยาสีฟันนะคะเหลือแปรงสีฟันเพราะว่าเรามียาสีฟันในห้องน้ำอ่ะ2หลอดที่มีเทพไทยนะคะกับอะไรสีเขียวๆก็ไม่รู้ว่าจะไม่ได้ ไม่แน่ใจนะคะทุกคน นั่นแหละเราก็เหลือแปรงสีฟันเอาไว้นะคะตอนกลางคืนเราค่อยมา นี่เนาะมาเก็บ ทำไมตาเราดูเบลเบลใสๆยังไงไม่รู้ นะคะทุกคน แค่นี้แหละ แล้วก็ คืออาจจะนอนเร็วมากๆเลยนะคะตอนนี้เวลา6 โมงก็อยากจะนอนแล้วเพราะว่าแบบเรียนเยอะไง สอบติวโอเน็ตอะไรแบบนั้นมันก็เหนื่อยอยู่นะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากก็นี่แหละก็เราไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะที่การไปเข้าค่ายแต่ก็นิดนึงเพราะว่า ค่ายเนี้ยเป็นค่ายเก่านะคะเราอะ ไปมา2 ปีแล้ว ไปมา2 ปีแล้ว ปีแรกอะไป ราชบุรีที่เราจะไปตอนเนี้ยที่เราจะไปพรุ่งนี้ เป็นค่ายนั้นส่วนอีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายวาสนาดีไม่หรืออะไรสักอย่าง ตอนป.5 คือแบบแปลกที่สุดนะคะก็คือไม่เคยไปแต่ป.6 เนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วเนาะไปตอนป.4 ที่นั่นเนาะ ก็ ขอลาคลิปไปเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะรีบลงเลยแล้วเราก็จะต้องไปธนาศึกษาเอ้ยธนาศึกษาอีกแล้วก็เป็นอะไรกับธนาศึกษาวะเนี่ย ไป เข้าค่ายค่ะทุกคน2 วัน 1 คืน บ๊ายบาย
Like a Hellcat.